ไหนนี่อ่านกอไก่สิคะ ไหนกอไก่นะลูก นี่ กอไก่ อันนี้ขอไข่ค่ะ เก่งนี่ โอ้ โอ้ <laughs> เอาหนังสือมาด้วยไหนกอไก่น่ะ หยิบมาสิคะ โอ้ เย้ เย้ ไหน นี่ไม่อ่านแล้วเหรอคะ ตะกี้หนูอ่านใหญ่เลยนี่ลูก